เปิดตัวมนทิราพูลวิลล่า โครงการดีที่ต่างชาติให้ความสนใจ เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ร้านอาหารฮักสมุย หาดบางปอ อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้จัดให้มีการเปิดตัววิลล่าหรูภายใต้ชื่อโครงการมนทิราพูลวิลล่า โดยมีนางสาวจารุวรรณ กวินเดชาธร ผู้บริหารโครงการมนทิราพูลวิลล่า พร้อมฝ่ายขายโครงการให้การต้อนรับผู้มีเกียรติ เอเย่นขายวิลล่าที่ให้ความสนใจในตัวโครงการมนทิราพูลวิลล่า นอกจากนี้ยังได้ร่วมแสดงความยินดีกับโครงการที่เปิดตัววิลล่าหรูในครั้งนี้ สำหรับโครงการมนทิราพูลวิลล่า ออกแบบโดยสถาปนิกมากประสบการณ์ที่ออกแบบวิลล่ามาแล้วหลายโครงการ ทำให้สามารถตอบโจทย์ความต้องการ ซึ่งแบบวิลล่าเป็นแบบ Tropical Model ที่โดดเด่นและอบอุ่น ได้แก่วิลล่า Type A ซึ่งออกแบบให้มีขนาดห้องนอน สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ และแบบ Type B ได้ออกแบบให้มีห้องนอนถึง สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ ซึ่งแต่ละ type มีพื้นที่จอดรถได้ถึง สอง คัน มีสระว่ายน้ำ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทุกแบบเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่ รวมไปถึงครอบครัวขนาดเล็ก ด้วยพื้นฐานการออกแบบที่เน้นความสะดวก สบาย ตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัว บ้านทุกหลังจะสัมผัสแสงจากดวงอาทิตย์ยามเช้า เพื่อความผ่อนคลายในการพักผ่อน สนใจโครงการมนทิราพูลวิลล่า ตั้งอยู่ภายในซอยปลายแหลม แปด ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ โทร ศูนย์ แปด สอง สอง เจ็ด ห้า แปด ห้า สาม เก้า พร้อมตอบทุกคำถามที่คุณสงสัยในโครงการมนทิราพูลวิลล่า สำหรับตลาดอสังหาริมทรัพย์บนเกาะสมุย ได้รับความสนใจจากนักลงทุนต่างชาติ แห่ซื้อวิลล่าหรู พุ่งสูงสุดรอบทศวรรษ ราคาโตต่อเนื่อง โครงสร้างพื้นฐานหนุน สมุยจ่อขึ้นแท่นศูนย์กลางลงทุนเทียบภูเก็ต ทั้งนี้เกาะสมุยกลับมาร้อนแรงในตลาดอสังหาริมทรัพย์อีกครั้ง หลังนักลงทุนต่างชาติหลั่งไหลเข้าซื้อคอนโดและวิลล่า ระดับกลางและบน ดันยอดความต้องการสูงที่สุดในรอบ สิบห้า ปี เปรียบเทียบกับจังหวัดภูเก็ตเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นช่วงฟื้นตัวหลังโควิด ที่มีกลุ่มผู้ซื้อหลักมาจากยุโรป รัสเซีย ออสเตรเลีย จีน และอิสราเอล ด้านราคาที่ดินบนเกาะสมุยเพิ่มขึ้นเฉลี่ย ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ประกอบด้วยโซนตำบลบ่อผุด ตำบลแม่น้ำ และบริเวณเชิงมน โดยเฉพาะที่ดินติดทะเล มีการปรับราคาที่ดินขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีปัจจัยประกอบด้วย แผนขยายสนามบิน การเจรจาไฟล์บินตรงยุโรป ชาวจีนหนุนความต้องการระยะยาว ผู้เชี่ยวชาญประเมินราคาที่ดินและวิลล่าพบว่า วิลล่าและที่ดินบนเกาะสมุยยังถูกกว่าจังหวัดภูเก็ต สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เกาะสมุยมีโอกาสก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางลงทุนอสังหาริมทรัพย์ชายทะเลยุคใหม่ ดังนั้นโครงการวิลล่ามนทิราจึงเป็นอีกหนึ่งโครงการที่รอให้ทุกคนเป็นเจ้าของ
โครงการนี้ค่ะตั้งอยู่ที่เชิงมน เราเป็นโครงการแบบ unique ค่ะทำแค่สี่วิลล่าค่ะ ก็มี two type ของวิลล่าค่ะ สาม สาม type ก็เป็นวิลล่า A ค่ะ ก็มี สี่ห้องนอนค่ะ ส่วนวิลล่าใหญ่ข้างบนเป็น Type B ค่ะ อันนั้นก็มี ห้า ห้องนอนค่ะ อันนี้เหมาะสำหรับครอบครัวหรือว่าอะไรที่แบบ ต้องการ private อะค่ะ แล้วก็จะบอกว่าโครงการมนทิราเป็นโครงการ ที่สองของเราค่ะ ที่ที่มาเริ่มที่ เกาะสมุยที่นี่ค่ะ แล้วในอนาคตก็เดี๋ยวจะมีโครงการต่อไปอีกเรื่อยๆค่ะ ในปีหน้าก็จะเพิ่มอีกสองโครงการค่ะ ตามที่ plan ก็จะมีคอนโดมิเนียมด้วยค่ะ นะคะ สุดท้ายก็จะขอฝากชื่อมนทิราค่ะ ภายใต้แบรนด์ตรีวรันเอสเตทค่ะ ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน